บ่เจ็ดโมงเพิ่นสิมาเอาเพิ่นมาเอาข่อยบ่ได้ไปส่ง
ประมาณนั้นบ่ โอ้
แต่ว่าเฮาเฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วช่วง
หกโมงให้แล้วบ่ได้
หกโมงกันแล้วเนาะ
อื
แต่เฮาโอ้น้องหลิงตื่นแต่เช้าได้มื้อนี่เนาะสองโมงว่าซั่นเนาะ
ม <laughs> ดับบ่เลอเนาะเช่นเพิ่นก็บ่เอิ้นเอิ้นว่าเลอแล้วเนาะ
เออ คือว่าแล้วเฮาก็มันก็แบบว่าบ่ได้มีอ่ามีตลอดเนาะก็ช่วงช่วง
มีตลอด แต่ก็ดีใจว่าล่ะได้รับบ่เลอ
อ่า
เออ <laughs> มาแอบจอบเบิ่งสูตรก่อนพี่น้องเอ้ย
ผมไปย่าง <laughs> โอ้มื้อนั้นก็กิน
เพิ่นใส่อันเพิ่นใส่หยังก็ ไอ้หัวจังไข่บ่
แม่น
อืมไข่
หัวจังไข่ก่อนเนาะ
ต้นหอม
อ๋อ
อื
ตะ
มหน้าตาทอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แน่ สุดยอดอีหลี
น้องจริงๆสุดยอดเลยนี่
อืมคักดีเนาะ
เป็นตาแซ่บดีดอกเนาะ
ข้าวเด้
เออพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ
สบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
้ ย ไปดี
ยัง
ปาดุงเนาะเบิดสุขุ
อ่ากินยัง
ทอดกระดูกขาบ่ตำแตงบ่
สุคน พบพ่อกับแม่น้องอานนท์อยู่มื้อนี้มา
ทอดกระดูกข่างตำหมกแตง
อ่าหมู่บ้าน จัดสรรพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าบ้านโพนซิมพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็มากับเบาแสนเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า มาเวียกน้ำเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดเวลาเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามี อ่าห้านห้านกับข้าวใหม่เพิ่นว่าอยากแนะนำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้านได้ไผเด้เนาะ ใจ มา
นี่ผัดกระดูกข่างหม้อเลย กระดูก
ทอดกระดูกขา
ทอดอ๋อทอดกระดูกข่าง
แล้วก็ตำหมักแตง
ทอดกระลูกข้าง
อ๋อข้าวเหนียว
อืมบุ ค่ะเฮาพี่น้องเอ้ย
มีมี
มีแต่ข้าวเจ้าบ่อ๋อสบาย
อ๋อข้าวเจ้ากินข้าวเจ้าก็ได้เนาะ
ข้าวเจ้าก็ได้
ดีเด้
เออสบายดีเด้อเอาไปนั่นก็ได้เออตำหมักแตง
อ โดย อ่า
ผัดผัดกระดูกเนาะ
ห้านนี้บ่บ่แซน
ไอ้ทอดกระดูกว่าพิษเลยพี่น้องเอ้ย
ผัดกระดูก
นี่
มีหยังแน่สะเนาะในห้านเพิ่น
อ่าสบายดีสบายดี
เออ
สบายดีเด้อสบายดีเด้
โดยสบายดีเนาะ
เออ
อ
ทางบ่าวจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อเพิ่นกำลังให้กระแลมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื
ไปอันนั้นเอาพามาปิดไว้ลูก
ม
อืม
ก็อยากกินข้าวนะ
นางเฮ็ดกะเล็มเนาะได้ขายดีอยู่บ่เฮ็ดกะเล็มกะ
ยังขายอยู่แต่ว่า
เรื่อยๆอยู่เนาะ
วานนี่
พอได้นี่
มื้ออันโหอันเฮ็ดมื้อนั้นน่ะเบิดมื้อวานนี่บ่หรือว่าเบิดมื้อต่อมื้อเลย
บ่ คันมันกล้ามกับเบิดมือต่อมือมัน
โอ
มันบ่กล้าม
อืม้
ของของตู้
อันนี้อันนี้ตัวนี้เป็นสีสีชมพูตัวนี้เนาะ
เนาะ ใส่ตู้เย็นบ่เอ่ยหรือว่าจังได
แม่นตัวนี้มักลิ้นจี่เด้
อื
อื
ม
ม
ตู้เย็นบ่ลิ้นจี
ลิ้นจี
ไปไปอ่ะ
เป็นหมากอินจี้
ลิ้นจีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาพามาปิดไว้ลูกยันแมงวันมา
มาอีกวันนี้รถมีโต๊ะหินอ่อนแน่เนาะ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าลูกค้าเข้ามาแล้วไม่นั่งอยู่นี่เลยนะเนาะ
ห่านประจำบ่เสียได้นี่ อืม
ห้านนี้ว่าจะว่าอยากแนะนำนะ
อยากแนะนำ <laughs> เออ
ไปเอานั่นนะ
<laughs> โดย
วันนี้พาเมียมากินน้ำพ่อมื้อนี่
แม่นบ่
เอฟ ซี
ว่าเมียบ่ได้มา
<laughs> เออแซ่บคักเด้
ไปลองแต่เก่งละไม่พี่น้อง
อันเพิ่นว่าอันยังแซ่บจนบ่อยากกลับบ้านเพิ่นว่า
เออแซ่บไปอยากกลับบ้านเนาะ
อ้าเต้อว่ะ
ป่านนั้นบ่ บ่กินแล้วค่อย
เออยังไม่ได้ยังไม่ได้กลับบ่
บ่อยาก ยันบ่ได้กลับบ้านบ่
เนาะ
มื้อนี้ก็เลยพาเมียมากินน้ำเลยมื้อนี้
เออไปกินน้ำเลย
อืม
เอาละเจ้าบ่ได้กลับบ้านมื้อนี้เลยใช่
เออ
บ่ได้กลับบ้านแล้วกูเนี่ย
แซ่บเด้ว่าจิ
แต่บ่
แซ่บขนาดไหนเลย
ความแซ่บนะบ่บ่ได้กลับบ้านความแซ่บนะอยู่นี้แต่ว่าโตคนน่ะกลับบ้าน <laughs> ถ้าอยากแล้วต้องมากินอยู่นี้
เอาลองเบิ่ง สั่งหยังก็เมนูข้าวเหนียวบ่
อ่าข้าวเจ้ากินไปว่าทอด ทอดอันเนี่ยก็กระดูกกระดูก
เพิ่นว่าบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้
แต่ว่าแต่ว่าก็จำหมกแตงก็ได้อยู่เอากินกับกับข้าวเจ้าก็ได้อยู่
แต่ว่ามีหยังแน่ซะแต่ว่า
มี มีหลายอย่างอยู่เลยอ่า
ไปจะไปเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่
มีหลายอย่าง
อืมต้องได้ไป
มีหยังแน่เนาะ
เพราะว่าเขายังบ่มีมีซื้อเมนูไว้เนาะ
หนึ่งคือแบบว่าว่าขอเนี่ยนำเนาะคำว่าเฮ็ดห้างค้าแบบนี้นะก็คืออยู่ในห้างเขาเจ้าเนาะมีติดฮูกอันนั้นเนาะ
อ่าต้องได้ไปเฮ็ดต่างหากว่าแต่น่ะเนาะ
อืม แม่น
จ้างเพลงบ่เนาะได้นั่นก็
อ่าเฮ็ดซื้อเมนูกับข้าวเด้แล้วก็
แม่นแม่น
เอา
รูปโลโก้
แล้วก็ฮู้
มันดึงดูดเลยเนาะดึงดูดลูกค้า
อืม
แล้วก็สิได้ฮู้ว่าเออเราเปิดร้านสินะเนาะ
ได้ว่า กินแบบนี้แหละเพราะนะโอ้ ซุมสิแซ่บอยู่แบบนี้นะ
เอ
อันนี้จะน้อยก็ฮู้
อเห็นภาพนำเนาะ
จะน้อยก็ฮู้ปากต่อปากแหละอันนี้นะพี่น้อยเนาะ
เอ่อ
แม่นอันนี้แบบอันนี้ปากต่อปากอันนี้
อันนี้ปากต่อปาก
อ่าเอาว่าว่าเออผู้นั้นเด้อ
มื้อนี้ก็ได้ยิน
พวกเขาหันนั่นเด้อแซ่บเด้อ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นรับออเดอร์ได้มื้อนี้แม่อุตส่าห์ว่า
นำเอาเลยติ
แม่นเพิ่นรับออเดอร์เดี๋ยวสิเข้าไปถามเพิ่นอยู่ออเดอร์เพิ่นไผ
เอ่อ
เนาะ
โอ้ห้ามออเดอร์บ่
ได้ยินข่าวว่ารับออเดอร์
โอ้มีแนวเฮ็ด
อ๋อ น้ำกระปุ้นบ่เอ้ย อ๋อ
อ๋อ
คือเฮ็ดเป็นเลยเก่งดีเนาะ
โอ้เพิ่นมีสูตรของเพิ่นได้บ่จิตได้
มีสูตร
แซ่บ
สบาย
บ่ว่าจะเป็นผัดบ่น้ำกระปุ้นบ่นี่แซ่บเนาะ
โดยเจ้าเคยกินนะบ่น้ำกระปุ้นสีมือ
แต่ว่ากระปุ้นนี่ยังบ่ทันได้เคยกิน
แม่น้องดิงดิง
อ่าแต่ว่าผัดยำนี่โอ้
แต่ว่า
กินแล้วพี่น้องแซ่บ
ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้
ยำติ
แม่นแซ่บเบิด <laughs> อ่า
เออผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแซ่บฮะ
ยังบ่จิบ่เว้าหยังบ่จิ
อ่ายังทันว่าบ่
บ่ว่าหยังกินอย่างเดียว
ยังบ่ทันได้กินเด้
เออยังบ่เคยกินว่าเจ้าน่ะ
ยังบ่เคยเด้แบบเมนูน่ะเคยกินในเกมน้องไม้
อ่าข่อยบ่ได้มาชิมเด้อข่อยบัดนี้น่ะข่อยมากินเด้อบัดนี้น่ะ
มา
เออมันกินบ่
โอ้ชิมเรื่อยเนาะชิมเรื่อยอะไรก็บ่
เออ เมนูหยังล่ะแซ่บที่สุด ฮะ
เออแม่ค้าน้อยเฮา
ข้าวน้อย
อือฮึ พี่น้อยเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้เนาะ
เปิดร้านใหม่ติ
อ่าไปนั่งไปไปเบิ่งก่อนซะเนาะเพิ่น
บ่รู้มาก่อนเครื่องครัวเพิ่น
อ่า จะได้จวดจ้าดอยู่บ่เนาะจวดจ้าดอยู่บ่เพิ่น
พัฒนาฮอดไส
เอาทำมาเนี่ยลูก
เออมันยังนี่คือเที่ยวโอ้โหจะจอกอยู่เนาะ
ระบบระบบระบายบ่
อันนั้นแล้วบ่แสนสิได้เสียเงินแล้วนะ
สบายอากาศบ่ โอ
เออน้ำมันก็ตุกให้ญ่โลดเนาะ
โต คักอีดีอันนี้เนาะ
โอ้ได้เตาแก๊สได้บาทนี่เนาะ
อืม
อ๋อคักๆๆพี่น้องเอ้ย ทันสมัยดีเนาะ
อ๋อคักอีดีนี่
แบบว่าอันบ่าวแสนสั่งเมนูหยังก็บ่าวแสน
เย้ทอดกระดูกข้าง
ทอดกระดูกขางตำหมึกแตง
โอ
แล้วตำบักแตง้ อ๋อตัว
เอ้าสั่งเมนูนี่กินข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้าก็ได้
ที่ข้าวเจ้าก็แซ่บได้
ข้าว
อ๋อแซ่บ
ตำ
เจ้าก็ได้อยู่อ่าข้าวเจ้า
คือกัน
แม่นข้าวเจ้าก็แซ่บที่กระตำหมึกแตง
ก็ได้ อ่า
อ๋อโดยโดย
อ๋อเป็นยังไง
โอแก๊สตั้งอยู่นี่เนาะ
สองอันได้เจ็ดเพิ่นนี่เนาะ
อืมแบบสองหัวเนาะ
แม่ แบบรวดรวดเร็วอันหนึงอย่างหนึงอย่างหนึงนะแยกกันเด้อ
อ๋อ โอ้คักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
กำลังเตรียมพี่น้องเนาะ พาเพิ่นเข้ามาเบิ่งหม้อง
ก็ได้ได้ยินว่าอันมีออเดอร์เข้าบ่
ครัวเพิ่น
โดยครับอยู่
โอ
อื้ มเฮ็ดจัก
เฮ็ดอันเฮ็ดน้ำกระปุ้นบ่
แม่เห็นน้ำข้าวปุ้นกับอันนั้นทอดปีกไก่
จักจักโมงก็จังจะได้เฮ็ด้ยังยังจากเตรียมเครื่องเอาไว้ได้แล้วเนาะ
โอ
เตรียมเครื่องไว้เสิร์ฟไม่ได้เห็ดแต่ในมือตอนเช้า
อ๋อต้องเฮ็ดตอนเช้า
มื้ออื่นตอนเช้าพุ่นบ่เฮ็ด
แม่เพราะว่าต้องกินโตกันของใหม่เลยเด้
อ๋อแสดงว่ามื้อเช้านี่ต้องตื่นตั้งแต่สามโมงเหมือนกัน
อืม
สามโมงหมดแล้วสามโมงส้องโมง
โอ
โอ้เออ
ประมาณสองสามโมงพุ่นเนาะ
เขาต้องเฮ็ดเวลานั้นเนาะเอ้ยเนาะ
แม่
ถ้าสิเฮ็ดไว้ตอนนี้มันก็ยังยังนั่นยังโดนพ้นอันนั้นเนาะ
แม่มัน
ต้องเฮ็ดช่วงเช้าเลยนะ
มันบ่อยากแซ่บคัน
แม่น
เออ
เห็ด
ต้องต้องเฮ็ดอ่าตื่นมาแต่เช้าๆแล้วเฮ็ดแหละประมาณห้าห้าโมงหกโมงก็ไปส่งเพิ่นสินะเนาะ
ช่วง เออ
ประมาณนั้นบ่
โบเจ็ดโมงเพิ่นสิมาเอาเพิ่นมาเอาเพิ่นบ่ได้ไปส่ง
โอ้
แต่ว่าเฮาเฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วช่วง
หกโมงให้แล้วบ่ได้
หกโมงกันแล้วเนาะ
อื
แต่เฮาโอ้น้องดิงตื่นแต่เช้าได้มื้อนี่เนาะ
ม นะ <laughs> ดับออเดอร์เนาะเช่นเพิ่นก็บ่เอิ้นเอิ้นว่าออเดอร์แหล้วเนาะ
สองโมงว่าซั่นเนาะ เออ คือว่าแล้วเฮาก็มันก็แบบว่าบ่ได้มี
มีตลอด
มีตลอดเนาะก็ช่วงช่วง
แต่ก็ดีใจว่าล่ะได้รับออเดอร์
อ่า
เออ
บ่ยากเนาะนี่ตื่นเช้าไปเลย เป็นการเก็บไว้แต่ว่าเครื่องเพิ่นซื้อหมดแล้วเบิ่งนี่เนาะ
แม่
อ๋อนี่
อืมเพิ่นซื้อมาให้เฮาเฮ็ดนะบ่ได้ก็เนาะ
เนาะ
ซื้อเองเลย
ซื้อเองเลย
โอ้เฮาไปซื้อเอง
อ๋อ
แปลว่าเพิ่นสั่งออเดอร์แล้วเฮาไปซื้อเองมาเฮ็ด
แม่
แต่ก็เพิ่นก็มารับเอาสิบ่
ว่าคันแบบนี้นะ คันผู้ใดเฮ็ดกินเนี่ยผู้นั้นต้องไปซื้อ
อืม
อื ม
เขาจึงฮู้ว่าเขาใส่หยังแหน่
อ่าเฮาใส่หยังแหน่เฮาอ่าเฮาใส่หยังแหน่เฮ็ดแนวใดแหน่เนาะ
บางทีคนอื่นซื้อมามันบ่ถือกับเฮาอยากได้และบ่พอกับที่เฮาต้องการบางทีมันเหลือบางทีมัน
บ่ถือก็เฮาอยากได้ได้ใส่เนาะ
โอ
บ่พอแบบนี้
อื้
มันก็สิบ่แซ่บก็สิบ่ได้ตามสูตรเฮาเนาะ
ม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นทอดกะ โอ้มาแอบจอบเบิ่งสูตรก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้วันนั้นก็กิน
เพิ่นใส่อันเพิ่นใส่หยังก็ ไอ้หัวจังไคบ่
แม่น
อืมไข่
หัวจังไคก่อนเนาะ
หอม
อ๋อ
กูด
หัวจังไค
เอาหมกเผ็ดแข็งยังทำบ่แซ่บเรากินเผ็ดว่ะเผ็ดบ่
อ่าธรรมดาได้ได้ทำหมกแตงหมกเพชรก็ได้เพราะว่าบ่จิ้นเพิ่นเจ็บปากเจ็บปากอยู่
โอ้
<laughs> ธรรมดาเราบ่เผ็ดปานใด
บ่ บ่จิตเจ็บปากบ่
อืม
<laughs> ข้อยก็กำลังดีท้องคือกันได้เอาเอาเบาๆก็ได้เนาะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นเป็นหยังก่อนนี่นะเป็นตุกใหญ่บ่คือว่าจัก
แม่น
อืมน้ำมันนี่พี่น้องเนาะ
จักลิตรก็พี่น้องเป็นสองลิตรบ่
หาลิตร
อ๋อฮอดห้าพุ่นบ่นี่ค่ะป๊า
อ่า
หาอะไร
ด
อืมหาลิตร
นึกว่าสอง <laughs> ข้อยว่าสอง
โอ้ยสองลิตรมันมันตุกนี่เฮาก็ฮอดแล้วสองนี่
เออ โอ
สองนี่ซ้ำส้องตุกนี่มันฮอดแล้วสองตุก ตุกละลิตรอันนี้
ก็แน่เนาะคนบ่เคยใช้อันตุกใหญ่นะหากส่วนหลายร้านค้ามีแต่ใช้แบบนี้แล้วนะ
ใส่ สามหมากลูก ใส่
อืม
เนาะ
สามหมากก็พอ
อืมน้องดิงดิงจัดการเองเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า อันนี้มีขีดมีอย่างเนาะ
ไปตั้งน้ำเย็นให้นะบ่าวกินกับบ่ลูกน้ำเย็นให้เรากินนะ
อ่าอ่า เอาซะเฮาไปนั่งท่าอยู่นอกเนาะเออ
แม่นๆเนาะอ่าเพิ่น ให้ทางเอื้อยเพิ่น
จัดการเอง
จัดการก่อนเนาะ
เนาะโดย
อ่า
เปิดนั้น ภาพใหม่วันนี้
อืม
เสิร์ฟน้ำเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ น้ำเย็นๆ
อ๋อมือกล้องบ่ได้กินชับนี่เนาะเอ้
อืม
โอ้ยเพิ่นมีสองมือเพิ่นถือมาซำนั่นแหละเนาะเออเพิ่นเอามาน้ำหลังโอ้ย
ย ฮะ แม่นบ่เออ มา
ซีมเบิ่งน้ำก่อนเพิ่นบ่ได้ซีมได้กินแล้ว
นี่ดีเนาะ
กินดีๆ
หือน้ำมันเนี่ยสิ
เออ
มันกินตัวใดเนาะอ่าเนาะ
เอาเนาะ จะว่ามันหอมบ่
ซีแม่นแบบนี้บ่ซิม
อืม
กินข้าวแล้วว่ามัน
นี่โดดบ่บ่บ่ได้แบบว่าอ่ามันเย็นโพดมันนั่นโพดได้มาเอือกเอือกเอือกลงไปเลย
กินข้าวแล้ว กินแล้ว ให้ยังกินเจ้า
ทำดูดิ
ห้ามเลย
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจละ
เอาขอบใจขอบใจหลาย
อื
อ่า
ม
กินน้ำก้อนเพิ่นว่า
ว่ากินเออ
บัดเวลาเข้ามาจังบ่แค้นเด้
อาบน้ำก่อน
เป็นหยังก็ จะสั่งหยังก็ลืมเลย
อ่า ทอดกระดูก กับตำหมักแตง อ่าผักจูบ่จิตเลย
หาลองเบิ่งเนาะถ้า
นี่เป็นข่อยมักเบิดเนาะ
แนวจะมักว่า
ทอดกระดูกแซ่บอยู่
ถ้าเบิ่งหน้าตากับข้าวเนาะ
พิ
ลองเบิ่งพี่น้อง
จังหน่อย
พิ
เอ้ย
อ่าจังหน่อยเพิ่น
พิเศษเด้อเด้อพิเศษเด้อ
อืม
พิเศษเนาะ
กินข้าวแห้งเด้อตอนนี้
พิเศษเขาอ่ะ
เออสั่งพิเศษบ่กลับมาแล้วสั่งกลับพร้อมมาแล้วข้าวพร้อม
เออ นึกว่าพิเศษเขา
มื้อนั้นพวดไปสองจานโบแซนผู้เดียว
โอ้ ยปวดโพดเนาะ
อ๋อมันบ่ได้เรื่องสั่งไหมเนาะ
อ่าจังพ่อจังว่าบ่อยากเมื่อแล้ว
อืม
เพิ่นเพิ่นก็
เนาะกินลายดีเนาะ
เพิ่นก็ขายตามแบบว่าเออจานนี้มันซำนี้จานนี้มัน
เอากับพิเศษก็ขึ้นไปอีกนึงก็จะไปยังกับพิเศษเลยดิ
เอ้ามันจังอีหล่าเพิ่นจังได้งานพ่อมได้ล้างถ้วยหลายเทื่อ
ตั้งถ้วยหลายเทื่อว่า หางานให้น้องเพิ่นได้เจ้าเนาะ
โอ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
้ อ๋อ
ว้าเตอพิเศษดีดอก
งามแท้เนาะ
แต่ว่าไอ้ว่าเบิ่ง
อร่อยเยอะเนาะ
แต่ว่าไอ้เบิ่งนี่คือโจกมันหัวได้นี่เด้
มันเบิดเด็ดดิ
อืมนั่ง
โอ้ยว่าจิตกันเนาะ คือจอกมันหัวบ่
แน่นี่ก็หัวคือกันนี่ก็
ไว้อีหลีเนาะ
ว่าแต่ยังหัวหลาย
โอ้เนาะ
บ่แม่นพากันหิวข้าวบ่
เจ้าแม่นจักบ่ายโมงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
หิวข้าว
จังพอแล้วเนาะ
ไปเจ๊งอยู่บ่ได้ทางนั้นน่ะมาทางนี้บ่
โดยแจ้งอยู่ได้อยู่ได้เยอะ สามจานพี่น้องบ้า
อื
จนสิเต็มจานเลยใหญ่นี่เนาะ
ม เอ้าเพิ่นพิเศษให้เด้บ่เสียเพิ่นบอกว่าพิเศษ
พิเศษดีดอกเนาะ
เบิดบ่จน
เบิดก่อนนะเพิ่มอีกซ้ำนี้ก็กินไม่ได้สองจาน
อืม โอ้
กินได้ดีเนาะ
ย บ่แปลกใจเลยเนาะแบบว่ารถมันขับยากอะนะ
เออ
เป็นน้ำข้น
สองจานพอดีเลย
เป็นน้ำข้นดัง
เป็นคนนางดิ
แม่น โอ้ทางน้องเพิ่นมาได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเสิร์ฟได้ได้
อ
เอ
เนาะ
ืม
อโอเค
โอ
ตำหมักแตงมาก่อน
้
อ้าว
ผักแท้อันนี้พี่น้อยเนาะ
บ่าวแสนอันสร้างกับข้าวแบบตัดกันกับวันข้าวแล้วนี่
บ่ได้อยู่บ่เป็นหยังอ่ากินแบบนี้ก็ได้
ได้อยู่อ่ะ
น้ำแต่ว่าได้
อ่า
อยู่ในนี่เดี๋ยวเนาะพอพี่น้องเนาะอืม
อ่า
แล้วลุงจิตย่ำมาอีกวะ
อ่ามาให้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไว้มาอีกก็ได้
เออเอานี่อันแก้วบ่าวแสนวะ
อืมข้ามมาไว้ก่อน
อ่ะสบายดีเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทำไมสิลงเนาะ
จังหน่อยเฮ็ดแตกแล้วเนาะ อืม มามาพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลยข่อยก็สิมากินข้าวเป็น อัน นั่นเลย
เป็นยัง
ครั้งแรกนั่นแล้วเป็นครั้งแรกนี่เด้อ
เออ เออเป็นครั้งแรกเนาะโอ้ยเฮียครับ
หันนะสั้นๆแท้นี่
อืมอยู่เขาแห้งเลย
<laughs> อยู่เขาเอง
มา มาอะไรได้ไปแล้วเอ้ย
บ่
เอากินเลยแหละอืม
มาอีกละ อ่ามามามา
มากินกัน
บ่ถ่านั่นก่อนบ่
กินแล้วบ่
ฮะ
บ่ถ่ากระดูกบ่
กินถ่าได้ไปเลยเนาะ
กินถ่าบ่
อืม
กินค่ะอ่าโอเคเอ
มา
ขอบใจ
า
อยู่ไหนพี่
ขอบใจนะ
หัวแล้วว่ารอบนี้เนาะ
น้อยเนาะ
บ่หัว
เออ
บ่หัว <laughs> มันหัวข่อยก็เติมให้ใหม่เนาะ
อ
อื
ื
ม
ม
เอาเบิ่งนี่ละเบิ่งก่อนเนาะอ่าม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 าเอา
อ่ะย้ำมา อืม
อืม
อีหล่ากินได้กินได้เจ้า ฮะ
กินแล้วบ่
กินพร้อมกันบ่ กิน
คือ
มาเด้อ
พร้อมกัน
นี่เหรอน้องหยังก็
มาเด้อมาเด้อคนเฮ็ดกินนำกันเด้อ ต้องดิงเด้อ
<laughs> ไปเอาไปเอาข้าวไปมากินน้ำกันไป เฮ้ยเอาไว้พี่ก่อนเนาะว่าเสร็จเนาะ
เอาเขาเลย คือ เพิ่นได้หมอหมอนะหุงข้าวใหม่เด้เนาะ
อื
มาพี่น้อยเนาะ
มหม้อหุงข้าวกันได้ไหมบ่
คือตอน
แบบเปิดห้านใหม่เลยบ่
แม่น
มามาพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่เซนว่ากินถ่าว่าซั่น
ๆอืม ไปหัวแชนโอเคอยู่บ่
เนาะ
ป้าตะ
เพราะว่า ก็ติดใจแล้วค่ะ
ติดใจโดดบ่
เมื่อไหร่เราจะชวนสายไปหน้ามากินน้ำอีกไง
โอ้ จากแท้เพิ่นเนาะอยากมาอยู่ได้นั่นก็ได้
เนาะ
แปลว่าแซ่บบ่อยากกลับบ้านได้พี่น้องเอ้ยเนาะคือรสชาติได้บ่อยากกลับบ้าน <laughs>
วันนี้อาหารอร่อย พอแสนถึงถึงกับพาเมียมากินเลย
อืมประเด็นเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ยอืม มา
อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ว่าผมอันนี้ว่าผมจริงไปหน่อยเนาะ
แซ่บอยู่เลย จังพ่อเพิ่นจังแบบว่าเปิดร้านกับข้าวเนาะ
คันว่าหิวข้าวแล้วเจ้าไม่ต้องคือใจทางอื่นบ่อยู่ มากินเนอะ
เนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ยมากินนี่แหละ
คือว่าผ่านพี่น้องเอ้ยผ่านอยู่ ครับอยู่เนาะ
จังคือแล้วจะมากิน
โอ้หาเทื่อได้ป่ะ
อืม
พอเจอบ่พอหรือบ่สี่ห้า
สามสี่เทื่อเนี่ย
เนาะคนหมู่คนคู่เพิ่นน่ะ
อืม
คอยมันมาคอยมันมาอยู่นี่เอ้ยวันนี้เนาะ
ก้อย กินมื้อล่าสุดนั่น มื้อมาซิมอัน
อืม
อันพัดหยังก็ พัดเส้นบ่เพิ่นน่ะ เนาะพัดบุญบุญบ่พัดบุญเส้นบ่คือพัดมีพัดมีเนาะ
รถเมล์บ่
พัดมีพี่น้องโอ้ยคือแต่หึง
ไปช่วยอะไร
อืมเพิ่นว่าสิว่า <laughs> พัดมีตั้งแต่มื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อล่าสุดมากินอันมาซีมอยู่เฮือนนั่นน้องดิงดิง มารอบสองมารอบสองกับเทื่อนี่เป็นกินเป็นครั้งแรกแบบเป็นกับข้าวโลดนะ ชุดนั้นน่ะซีมสิซื้อชุดนั้นน่ะ <laughs> บ่เสร็จนะซีมเบิดจานนึงอะ <laughs>
เริ่มแล้วเนาะเริ่มมีคนรู้จักหลายแล้วแล้วบัดนี้
เออ เริ่มแล้วบัดนี้มื้อนี้ก็ได้มารับออเดอร์ว่าซั่นเฮ็ดกับปุ้น กับทอดอัน น่องไก่บ่ล่ะว่า
สี่โมงเอ้ยสามสองโมงเช้า
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าติ
หรือว่าตีสองนะเนาะ
เอาในนั้นได้เนาะหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย
อืม
บืนสู้เอาเนาะบัดนี้ก็ได้
อืม
สิได้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
ออเดอร์เด้
อืมบัดนี้ก็คือสิสบายแบบว่ามีแก๊สนะเนาะแบบว่าเฮา
เฮ็ดให้เลย ให้ง่าย
เออเฮ็ดง่ายแบบว่าไผมาสั่งปึ๊บก็เปิดได้เลยนะบ่คือเตาถ่านเนาะ
อืม
ได้ก่อถ่านเนี่ยแบบว่าถ้าเฮ็ดหน่อยก็เสียถ่านหั้นนะถ้าเฮาได้ก่อถ่าน แบบคือเฮาเฮ็ดกินนำเพื่อนเฮาแบบว่าใช้เตาถ่านได้ก่อถ่านแล้วปรุงหดข้าวนี่ต้องได้เฮ็ดกินทันทีแล้วนะอยากบ่อยากก็ต้องกินเนาะตะ
อื มหน้าตาทอดพี่น้องเนาะ
เนี่ย สุดยอดอีหลี
น้องจริงๆสุดยอดเลยนี่
อืมคักดีเนาะ
เป็นตาแซ่บดีดอกเนาะ
อ่า
กินน้ำบ่ได้เลย
ตัว
เฮ็ดได้บ่แซ่
อืม
หืม
เฮ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ดบ่
เอาปากข่อยเปื่อยเด้
อ่ะกินตัวนี้ โอ้ปากเปื่อย
ข่อยกินบ่ได้
แล้วก็
แซ่บบูพี่น้องเอ้ย
กินไหมล่ะ
หักแซ่บอยู่นี่น่ะแซ่บอยู่ นะครับบ่แซ่บ
นี่พี่น้องเนาะ
อืม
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 แซ่บอยู่
สุดยอดพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เจ็บปากก็กินบ่ได้คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็บปากซื่อเนาะ ปลา เท่า
ลองเบิ่งอยู่ลองเบิ่ง
มา
มือเด้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินไหมล่ะเอาเลย
เอาไหมล่ะกินไหมกินน้ำกัน
กินไหม เบิ่งหมู่ชื่อนี่เนาะ
เบิ่งหมู่กินบ่เบิ่งลูกค้ากินบ่ตรวจสอบบ่ว่า
ลูกค้ากิน ฮะอันนี้นี่ตัวตอนนี่
อืม
กินเด้อนี่
ห่อนได้หลาย
อื
ห่อนได้ห่อนได้ใช่ป่ะ
มครับเลยอ่า
ฮ้อนเด้อเป่าเอาเด้อนางเด้อ
เอาเลย
เอาเด้อ
อืมมียังก้อนนี่ไปแล้ว ทอด
ทอดซี่โครงบ่
ทอดซี่โครงทอดกระดูก
เราเคยเป็นคนสั่งพี่น้องเนาะอืม
อืมมันยังบัดนี่
อืม
สั่งมาอีกบ่บ่เห็นนี่กะ
ตัวนี้พิเศษ
พิเศษ <laughs> ได้ไรบ่
เอา
อืม
ย่อยย่อยย่อย
อืมเอาเอา
ได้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 
เอาขอเอาพิเศษดิ
อืมเพิ่นก็เลยเติมให้
อ่า
ตัวนี้คือยังนี่เมนูยัง
เห็นบ่
ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
อืม
เอาเอา
มองคุณไงพี่น้องเลย
เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยนี่
กินแล้ว
ทอดกระดูก
เอานั่นไปยังล่ะ
เป็นอีหยังก็
เอาข้าวไป
เอาข้าวมากินน้ำกันไป
เอาข้าวมากินน้ำกันไป
มานั่งกินน้ำกันนี้ได้เลย
หาก็กินหวังซื้อเจ้าสิมานี่แหละ
เห็นบ่
อืมจังพ่อจังคนเบิ่งเลยจ้ะ
มาเลยเนาะ
มามาเอ้ยกินน้ำกันผู้เฮ็ดก็ได้ผู้เฮ็ดกินนะบ่
เนาะ เริ่มเพิ่งก่อน
อืม
สามอย่างเนาะมื้อนี้สามคนสามอย่าง
อืมครับดูครับดูแซ่บอยู่เนาะ
อืมผัดกะเพรากับบริเพชรเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรป่ะ
พอดีกินเลยลุงจุ้ย
อืม
ชอบกินหมดแล้วผัดกะเพรา
เป็นไงอ่ะ
อืม มันเป็นอะไรล่ะ
มันเผ็ด
มันเผ็ด
ใช่ได้อยู่
มันเผ็ดแต่ยังน้อยอยู่ต้องกิน
มา
ไข่เจียว ทอดไข่ดาวไปซะเนาะ
อืมมาเลยเด้อ
มามามากินนะบ่เจ้าผู้เฮ็ด
มามาเลย
เรียบร้อยแล้วบ่
แล้วเพิ่นให้เป็นผู้เฮ็ดเองนะ
อยากตอนอะไรก็จัดตอนนั้นเลยเนาะ
แล้วก็จ้าจากนั้นเลย
ถ้าได้กินเนาะเขาก็สองสามโมง
อ
อืมื
ม
ข้าวนี่หุงไว้แม่นบ่เอ้ยข้าวนี่
หุงไว้
เออ
แม่
อืม
แม่
เลย
ก็ลิงตามหนักประเภทตักแตกนะ
มาพี่น้องเอ้ย
อืมชวนจะออกคนนั้นแต่
อืม
อืม อืมเอาได้อยู่เนาะ
ได้อยู่บ่กินได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
สองอย่างก็เจ้ากินได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เผ็ดบ่
บ่ปากไฟเปื่อยเด้
เพิ่นว่าปากเพิ่น
มันฮ้อนในเด้
เพิ่นฮ้อนใน
ส่วนนี้ไผก็เป็นเนาะ
มันฮ้อน
ข่อยก็หากะเซา
อืมอันปากเปื่อยบ่
กัดได้ครับเขียวเจ้าของน้ำแน่พี่น้องเอ้ย
อืม
กินแซ่บแล้วบ่ได้ก็ได้
กินแซ่บ
ต้อง ต้องโทษนั่นเด้อ
ฮะ
เอ้เอาเอาแล้วนั่นอยู่ดูว่าเอาอาจารย์มาใส่กระดูกก่อน
เพราะว่าที่แรกก็สีเศร้าเลยล่ะพี่น้องเอ้ยกินดิแซ่บได้จ้ะกัดเติมอีกบัดตายไปมื้อวานนี่ บ่เช้าเทื่อ
ก็เอาเข้าให้บ้าพ่อเด้อ
อ๋อ
อืมก็
บ่แสนตื้มได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
มึงแน่พี่น้องบ่จิตน่ะเนาะมึงแน่
เอาบ่เคยกินจานเดียวผมตั้งแต่ว่ากินเขา
อืม
บ่เคยกินจานเดียวเทื่อบ่
มีแต่มันซอง
อืม
ว่าจะใช่นี่นะ
แล้ว
มา
อืมอืม
อ่ะ
แต่แล้วบ่จิตเองก็ได้เนาะพอพี่น้องนั่นเรื่องที่มันแซ่บแบบนี้ก็เบิ้ลทองไปจักแหละ
อืมอืม ตื้มอยู่จังซี่ อืม
อืมบ่ยอมบ่แซ่บนะบ่จิตเองเนี่ย
บ่ยอมบ่
เดี๋ยว
เจ้าจะไปยอมเราเลย
อืม
มึงในหุ่นแล้วนะ
เนาะ
เจ้าต้องสู้แล้วเลย อย่าไปยอมเรา ก่อยกินเบิ่งก่อนได้ก่อย
อืม
ใส่กระดูกมันจะเบิ้ลได้เลย
อืม
อืม
อ่านมัน
ตักข้าวตัวนี้ออกไปใส่หม้อตัวนั้นหุงใหม่
อืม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  บ่จานหนึ่งยังสั่นอยู่บ่เดี๋ยว
ถึงก่อน
บ่จานหนึ่งยังสั่นอยู่บ่แทนกับพี่น้องเอ้ยลึกอยู่ดอก บ่แรกอะห้านนี่สิเป็นห้านประจำเลยนะบัดนี้เนาะ
คืออยู่ได้เนาะคือแบบอยู่
สาม
ห้านประจำบ่แซนเลยพี่น้องเอ้ยมาบ้านพ้นสีมนี่ต้องว่าต้องได้แวะมา
ในห้างนั่นอยู่เนาะ
ต้องเลยอ่ะ
พี่
มันเป็นอะไรบ่
เอาเลย
เลย
โอ้
โอ้แบบนี้เลยเนาะ
อืม
จานที่สองพี่น้องเอ้ย
ไปว่าแล้วยังว่าคอยว่าเดี๋ยวเราอยู่เอ้ยมันจะไม่เอ้ยมันจะไม่เอ้ย ยังวะ
อย่าง
เข้ามาเป็น เอ้ยมันจะไม่กินอยู่ว่านะกิน
อ๋อ อ๋อ
ข้าวข้าวปาก
ก็จะให้มากินอีกรอบอยู่ว่าติเอาอะไรเติมคู่บาทบ่
ยังมักเลยมาแล้ว อืม
มันเปิดรับอยู่แล้วเนาะ
ที่ไหนเนาะเนาะมักเลยเลย
ลูกค้าเติมข้าวเพิ่นแห่งดีใจแล้วแม่ค้าน่ะ
นั่น
เอาว่า
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ฮู้เลยว่ามันผ่านได้กับข้าวมันแซ่บนะฉันบ่เติมหรอกนะ
การกินไฟมันแซ่บดิ
อ้าวมันจังแซ่บอะมันจังเติมข้าว
อืม ครับอยู่เลยพี่น้อง
เอาจ้ะพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อนเนาะ อ่ายังจังไดลุงคิดสิหย่ำคำใหญ่บ่ได้บ่ทันบ่แซนแน่เลย
อืม มาเฮ้ย
เอานั่นอะไร
อ้าว
อืมพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยว พักกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะลุงจิตสิบ่ทันบ่แซนนะนะบ่แซนเบิดสองจานนะเพิ่น
ทองทองจานยังนั่นน่ะสิเอาไปไหม
เสร็จเลยเลย
กลัวไปที่เด็ก
สิว่าอีกแล้วล่ะจ้ะ
สิบ่อีกแล้ว
หรือว่าเจ้ายอมเราซะ
ยอม
ยอมซะ
นะจ๋ายอมก็ยอม
กับเจ้าเจ็บปากแล้วเจ้าก็ว่าไปติเจ้าเจ็บปากสิเออ
ไปไป
ใครวะ
อืมเปิดไฟแล้ว
โดย
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บอยู่แซ่บอยู่
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยครับแล้ว
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
บ่แซนนี่เบิ่งบ่ได้เกรงใจกล้องหรอก
เนาะ
เอาเลยคำหน่อยคำใหญ่เอาเบิดจานหนึงแหละ
เอานี่นี่รถนี่ดิ
เอาไว้นั่นเลยบ่แซนนะ
โคตรโคตรดิ
เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะอันจบ
เอาโอเคพี่น้องเลย
คลิปเลยซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโดยสบายดีเบิดสุขุสุคน
โดยโดย มามามา
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อโดยมาอุดหนุนทางอันน้องดิงดิงพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าสาวจี๊ดเพิ่นมื้อนี้ เอาสะล่ำลาไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเบิดสุขุสุคน